เนี่ย คุณยายเอาไว้ที่ต้นไม้ค่ะ นกยังไม่รู้ <laughs> ถ้านกรู้ก็ไม่เหลือ เนี่ย แล้วก็อีกตัว เนี่ยค่ะ เนี่ย แบบนี้ได้กินค่ะ ลงมา มีไหม ยังเหลือไหมนั่นแหละ ได้กินค่ะแบบนี้ ปลอดภัย <laughs> ปลอดภัย อ้าวอ้าวอ้าว จะไปหาเจ้าตัวเล็ก ฮะ ตามลงมาแล้วค่ะ ตามกันลงมาแล้วนั่น แล้วก็อีกตัวที่สามกำลังลงมา นั่นค่ะ นี่ นี่ทะเลาะกัน โอ้หางแดงเอ้ยให้เขากินด้วย นี่ค่ะ ตรงนี้คุณยายเอาไว้ตรงนี้อีก โอ้โห กินคนเดียวเลยเหรอตั้งเยอะโอ้โห กินตัวคนเดียวเลย นั่นนั่นน่ะนก นก ดูดู ขึ้นมาแย่งเขาอีกแล้ว อุ้ยเจ้านก คุณยายอุตส่าห์เอาไปให้กระรอกตัวเล็ก กินอยู่ข้างบน แต่เจ้านกอ่ะ อืมจึงขึ้นตามขึ้นไปแย่งอีก อุตส่าห์ให้เจ้าตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยตัวเล็กๆนี่ค่ะนี่ อืม อืม เห็นไหม เขายังรอเลยรอให้ตัวอื่นอิ่มเด้ไม่ได้กินเดี๋ยวคุณยายจะเอาไปให้เขาอีก เนี่ยเนี่ย ตัวเล็กๆนี่ค่ะ เนี่ยโอ้ยได้ไหมได้ไหมมีไหม โอ้หมดแล้วเดี๋ยวคุณยายเอาไปให้เขาอีก อืม อ้าวมีไหมมีไหมตรงนั้นมีไหมเหลือไหม แอบแล้วแอบแล้วค่ะ ดูนะดูนะคะ นกจะขึ้นมาอีกไหม กินอยู่คนละฝั่ง ห้ามกระโดดใส่กันนะ นั่น ว่าแล้วว่าแล้วต้องขึ้นมา เห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหม ไม่เหลือหรอก กระรอกไม่ได้กิน เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่ อุตส่าห์เอามาให้กระรอกน้อยนะ เนี่ยเอามาให้ตัวเล็กๆเนี่ย เนี่ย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 นี่ อุตส่าห์เอามาให้เจ้าตัวเล็ก นี่ รอกันเป็นแถวค่ะ <laughs> ไม่กล้าลง ตัวนี้กล้า ตัวนี้กล้าค่ะ กล้า เนี่ยน่าสงสารมากค่ะ เนี่ย โอ้ เจออาหารแล้วเจ้าหางแดง อยู่นั่นแหละ ทีนี้ได้กินแล้ว นั่นแหละ ถ้าอยู่ข้างล่างไม่ได้กิน นานตามขึ้นไปแล้ว โอ้จืดระวังให้ดี อ่ะระวังระวัง ระวังดูเขาทำอะไรท่าอะไรนั่น นั่น อืม อือหือ ผึ่งปีกใส่ด้วย โอ้ อืม เก่งมากเลยเนี่ย รีบกินเลย อืม อืม ไม่ค่อยลงกินอาหารนะคะ นั่นอีกตัวเล็กๆกำลังมา เห็นแต่หางกลับไปแล้วกลัว ตัวเล็กๆมันไม่ได้กินสักที นู่น ไปเลย ไปหานกเลยนู่น ไม่ได้กินกับเขาเลย เจ้าตัวเล็ก นั่น เป้ากันอยู่กับนกเอี้ยงนะ <laughs> นั่น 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 อืม เอาละ กินเลย นั่นแหละ เอาอาหารมาให้ ไม่ต้องกลัว กินอยู่ข้างบนนี่แหละ นั่นแหละ ขึ้นมา ตัวที่สอง ไม่เห็น ไม่เห็นอีก ตัวที่สาม อ้าว หลบ ทางโน้น คุณยายก็จะ จะโยนไปให้นกด้วย กันนกจะขึ้นมาค่ะ อันนี้จะให้เขาอยู่ข้างบน ตัวหนึ่งไม่กล้ามา นกกำลังจะขึ้นมาแล้ว รีบกิน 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 นั่นแหละ อ่า กลัวอะไร นั่นแหละ กินเดี๋ยวให้อีก อีกตัวหนึ่งก็อยู่ข้างบนนู่นค่ะ กินอยู่นู่นน่ะ ได้ไปแล้วก็ไปกินอยู่ข้าง ตัวที่ลงไปสู้กับนก ลงไปกินกับนกก็มีค่ะ ใจกล้ามาก เอาให้กินข้างบน แล้วก็จะมีเจ้ากาอยู่ใกล้ๆคุณยายด้วย ตัวนี้เขาก็จะกลัวกา คุณยายยืนกั้นเอาไว้แล้ว เจ้ากาดำ หิวสิ นี่ ไล่กันทำไม อ้าวแบ่งกันกินนั่นแหละ กินทีละรอบ นกให้กินอยู่ข้างล่างยังบินขึ้นมาอีก มา ไม่กล้า เดี๋ยวจะท้องขาวก็มาเอง หาท้องขาว เอาตีท้องขาว นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ เอาทำไมไม่กินอ่ะ หืม อืม เจ้าท้องขาวมาแล้วตัวอื่นไม่กล้ามาแล้ว เห็นไหม ท้องขาว ตรงนี้จะท้องขาวคลองแล้ว คลองแล้ว เสียงกานะคะ อยู่ข้างหลังคุณยาย ขอ ขอขนม โยนให้เยอะแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้กระรอกก่อน เดี๋ยวจะท้องขาวก็อิ่ม โอ้โห เสียงขอ กินเพลินเลย ตัวอื่นไม่ได้กินเลย ตัวอื่นหนีหมด ท้องขาวมา ทุกตัว กลัวเขา อืม เจ้าท้องขาวไปแล้วก็ตัวเล็กมากินแทน จะท้องขาวอิ่มแล้วค่ะ เจ้ากาดำก็ร้องขู่อยู่นะ นะ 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 ร้องขู่อยู่ข้างบนนะ ตัวเล็กๆ คอยหลบนก <laughs> ทั้งกินทั้งกลัว ทั้งกินทั้งขนลุก กลัวเจ้ากาดำ อ่าหลบอีกแล้ว อืม อืม เอาไปใกล้ๆเขา ไปใกล้ๆเขา นี่ก็เจ้าตัวเล็กนี่ เจ้าตัวเล็กรออยู่ เดี๋ยวคุณคุณยายจะให้เขาอีก ไหวไหม ได้กินแล้วตัวนั้น เรียบร้อย อื้อหือ ท่ากิน อิ่ม อิ่มไปสามตัวแล้วที่คุณยายเห็น ที่คุณยายเห็นที่เขาได้กินแต่ตัวอื่นวิ่งหนีหมด <laughs> กินจนอิ่มนะคะ นิ่งเลย นิ่งเลย โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เก็บภาพนกภาพกระรอกค่ะ เขาจะหลบเก่งมากค่ะ เห็นไหม หลบเจ๋งเจ๋งกว่าจะได้ภาพ <laughs> เห็นแต่หาง <laughs> ขอบคุณค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ โอเค บายบายค่ะ บายบาย เก็บภาพเจ้ากระรอกยากเหลือเกินวันนี้ ชมบรรยากาศค่ะ นี่แหละคุณยายมาโซนนี้แหละค่ะ วันนี้คนมาเที่ยวเยอะค่ะ กระรอกก็ไม่ค่อยลงค่ะ เขากลัว โอเคค่ะ ไปแล้ว กระรอกก็กลัวเสียง นะคะ ไปแล้ว เชค่ะ บ๊ายบายค่ะ นู่นไปแล้ว